ประเทศไทยกำลังพลิกโฉมพลังงานสีเขียวอย่างไม่น่าเชื่อ แต่รอเดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเชื้อเพลิงใหม่ๆเท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่อาจกระทบทุกชีวิตในภาคขนส่ง และอาจก่อให้เกิดคำถามใหญ่ เราพร้อมหรือยังที่จะทิ้งเชื้อเพลิงเก่าๆไปเพื่อโลกที่ยั่งยืน มาดูกันว่าการเปลี่ยนผ่านพลังงานครั้งนี้ตามแผนพลังงานแห่งชาติ เน็ป สองพันยี่สิบสี่ จะนำไปสู่โลกแห่งเชื้อเพลิงชีวภาพอย่างไร และบอกตามตรงนี้คือจุดที่หลายคนมองข้าม มันไม่ใช่แค่การลดคาร์บอน แต่เป็นโอกาสทางธุรกิจที่อาจทำให้ไทยเป็นผู้นำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในยุคที่โลกกำลังมุ่งหน้าสู่การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน Energy Transition ประเทศไทยก็เดินหน้าตามแผนพลังงานแห่งชาติฉบับล่าสุด โดยภาคขนส่งเป็นหัวใจสำคัญ เพราะมันใช้พลังงานมากที่สุดถึง สี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของทั้งประเทศ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ในเรื่องนี้ ลองนึกภาพภาคขนส่งเหมือนกับหัวใจที่สูบฉีดพลังงานให้เศรษฐกิจหมุนเวียน หากไม่ปรับปรุงโลกเราอาจหนาวเหน็บจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แต่ตอนนี้ไทยกำลังเดินทางสู่ การใช้เชื้อเพลิงชีวภาพที่ยั่งยืนมากขึ้น เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่าง บางคนบอกวอห้าการเปลี่ยนไปใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติจะช่วยเรา แต่บางคนก็สงสัยว่าจะกระทบราคาเชื้อเพลิงหรือไม่ แต่ไม่ว่าอย่างไรมาดูรายละเอียดกัน ก่อนอื่นภาครัฐกำลังเตรียมประกาศมาตรฐานน้ำมันอากาศยานยั่งยืนหรือ แซฟ Sustainable Aviation Fuel ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพสำหรับเครื่องบินที่ช่วยลดคาร์บอนได้มากกว่าประเภทอื่นๆ โดยจะเริ่มบังคับใช้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเพิ่มขึ้นเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ ไอ ซี เอ โอ และแผนคอเชิญนอกจากนี้ยังมีเป้าหมายให้ไทยเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม และ Net Zero ในปี สองพันหกร้อยแปด ถ้าคุณสงสัยว่า แซฟ คืออะไรลองคิดง่ายๆว่าเป็นน้ำมันเครื่องบินที่ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติไม่ไอชาจากน้ำมันดิบที่กำลังจะหมดโลกนี่คือการบินสีเขียวที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในระดับโลกและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามมันไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องบินแต่เป็นการเชื่อมโยงกับพันธกรณีระหว่างประเทศที่อาจทำให้ไทยเสียเปรียบถ้าไม่ตามทันสุธารีเกียรติมั่นหัวหน้ากลุ่มวิชาการกองพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ดีด อธิบายว่าแซฟเป็นกุญแจสำคัญในการลดคาร์บอนในภาคการบินโดยแผนพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก เอ ดี พี สองพันยี่สิบสี่ ตั้งเป้าหมายให้ใช้แซฟถึง หกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลิตรต่อปี หรือประมาณ หนึ่งจุดแปดห้า ล้านลิตรต่อวันในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ แบบนี้แซฟสำหรับคนที่ยังสับสนลองนึกว่าถ้าเราบินเครื่องบินแบบเดิมคาร์บอนจะพุ่งสูง แต่แซฟช่วยลดได้ราวครึ่งหนึ่งตัวอย่างเช่นการบินจากกรุงเทพไปสิงคโปร์อาจใช้แซฟเพิ่มขึ้นแต่ช่วยโลกมากขึ้น นี่คือจุดที่อาจก่อความขัดแย้ง บางคนบอกว่าการบินสีเขียวเป็นสิ่งจำเป็นแต่ผู้อื่นอาจเห็นว่ามันเพิ่มต้นทุนและนี่คือจุดที่เราต้องถามตัวเองเราควรเสียสละความสะดวกเพื่อสิ่งแวดล้อมหรือไม่ภาคเอกชนไทยก็ไม่นั่งเฉยเดินหน้าการลงทุนอย่างรวดเร็วตัวอย่างเช่นบริษัทบางจาก แบงเชอร์กำลังสร้างโรงงานผลิตแซฟแห่งแรกของไทยที่จะผลิตได้หนึ่งล้านลิตรต่อวันโดยใช้คูน้ำมันปรุงอาหารที่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบหลักซึ่งเป็นวิธีที่ยั่งยืนเพราะรีไซเคิลของเสียให้เป็นพลังงานนอกจากนี้ไทยยังมีวัตถุดิบหลากหลายสำหรับแซฟได้แก่ ซี เอฟ เอ จากคูน้ำมันปาล์มดิบบริสุทธิ์ ซี พี โอ พี เอฟ เอ ดี ซี เอส พี โอ และ เอ ที เจ จากเอทานอลที่ได้จากกากน้ำตาลอ้อยหรือมันสำปะหลังลองนึกภาพว่าการใช้กากอ้อยที่เหลือจากโรงงานน้ำตาลมาทำเชื้อเพลิงเครื่อง องค์บินมันเหมือนกับการหมุนเวียนเศรษฐกิจหมุนเวียนไม่เปลืองทรัพยากรใหม่และในปีนี้เองบริษัทอและ Bangkok Airways ร่วมกันทดสอบใช้ SAF ไทยในเที่ยวบินพาณิชย์เป็นครั้งแรกซึ่งเป็นก้าวสำคัญสู่การส่งออกในอนาคตนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามมันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่เป็นการเปิดประตูให้ไทยแข่งขันกับโลกในตลาดสีเขียวและนี่อาจเป็นจุดที่ก่อข้อโต้เถียงบางคนมองว่าการใช้ปาล์มจะทำลายป่าแต่ดียืนยันว่าต้องใช้แบบยั่งยืนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาใครเห็นด้วยหรือไม่ ในขณะเดียวกันภาคขนส่งทางถนนก็กำลังปรับโฉมใหม่เพราะการส่งเสริมรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ทำให้ความต้องการเชื้อเพลิงลดลง ดังนั้นแผนคือลดจำนวนชนิดเชื้อเพลิงเพื่อลดต้นทุนการจัดการโดยเปลี่ยนไปใช้ Gasohol E ยี่สิบ Gasohol ยี่สิบ และ Biodiesel B เจ็ด Biodiesel B เจ็ด เป็นหลักและจะยกเลิกเชื้อเพลิงเก่าๆเช่น Gasohol เก้าสิบเอ็ด จี เอส เอช เก้าสิบเอ็ด Gasohol เก้าสิบห้า จี เอส เอช เก้าสิบห้าและ อี แปดสิบห้า ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถ้าคุณเป็นผู้ขับรถลองคิดดูว่าการใช้ อี ยี่สิบ ซึ่งมีเอทานอล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผสมกับน้ำมันจะช่วยลดคาร์บอนได้มากกว่าประเภทอื่นๆ เพราะเอทานอลมาจากพืชไม่ใช่จากฟอสซิลนี่ คือจุดที่อาจก่อความขัดแย้ง บางคนชอบใช้เชื้อเพลิงรุ่นเก่าที่แรงกว่าแต่ภาครัฐเห็นว่าการลดปริมาณจะช่วยโลกและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามมันไม่ใช่แค่เรื่องราคาแต่เป็นการปรับพฤติกรรมผู้ใช้เพื่อความยั่งยืน และนี่คือโอกาสทองของเอทานอลส่วนเกิน เพราะการลดการใช้เชื้อเพลิงบนถนนและยกเลิกบางชนิดทำให้ไทยมีเอทานอลเหลือเกินเราโรงงานผลิตเอทานอล ยี่สิบแปด แห่งที่ผลิตได้ หกจุดเก้าสอง ล้านลิตรต่อวันแต่ใช้บนถนนแค่ สามจุดสี่สาม ล้านลิตรต่อวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้ส่วนเกินมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจเสียเปล่าแต่ดีมีแผนนำเอทานอลนี้มาผลิต SAF ผ่านเทคโนโลยี เอ ที เจ ที่ใช้เอทานอล หนึ่งจุดเจ็ด ตันต่อ SAF หนึ่ง ตันสร้างมูลค่าเพิ่มและเป็นโอกาสส่งออกลองนึกภาพว่าเอทานอลจากอ้อยไทยกลายเป็นเชื้อเพลิงเครื่องบินไปขายโลกมันเหมือนกับการเปลี่ยนขยะเป็น องค์และนี่คือจุดที่ก่อข้อโต้เถียงบางคนเห็นว่าการส่งออกจะทำให้ราคาภายในสูงขึ้น แต่ผู้อื่นมองว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินใครคิดอย่างไรบ้าง สุดท้ายแม้ภาคเอกชนต้องปรับตัวด้านประสิทธิภาพพลังงาน อี อี และพลังงานหมุนเวียน รี เพื่ออยู่รอดแต่ความสำเร็จขึ้นอยู่กับการสนับสนุนจากรัฐอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ไทยบรรลุเป้าหมายพลังงานยั่งยืนหากรัฐไม่ช่วยธุรกิจอาจล้มแต่หากร่วมมือไทยอาจเป็นผู้นำในเอเชียแต่รอเดี๋ยวนี้คือจุดที่อาจก่อความขัดแย้งใหญ่บางคนบอกว่ารัฐควรยกเลิกเชื้อเพลิงฟอสซิลเร็วขึ้นแต่ผู้อื่นเห็นว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปเพื่อไม่กระทบเศรษฐกิจคุณเห็นด้วยกับการเปลี่ยนผ่านแบบนี้หรือไม่หรือคิดว่ามันเร็วเกินไปบอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์ นอได้เลยมาคุยกันเพื่อโลกที่ดีกว่า